สวัสดีพ่อแม่งพี่น้องครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Village and Farm นะครับผม เป็นเกมในตำนานที่หลายคนน่าจะเคยเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ปลูกรังสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วเลี้ยงไก่ครับผม ไก่กระตากครับผม ไก่กระตาก3ตัว อุ้ยแม่งเก็บได้แล้วเว้ย เอาไม่ยังไม่ได้อีก โอเคครับให้อาหารก่อนแป๊บนึง อ่าฮะ กินไป มีหน้าที่แดกก็แดกไปนะพวกมึง อ่ะ เราจะมาปลูกข้าวสาลี นี่เรามีข้าวโพด ข้าวโพดก่อน อ่าฮะ เดี๋ยวก็ให้ข้าวไป เดี๋ยวนะ ไอ้ผมก็เพิ่งเล่นไม่เพิ่มเนื้อที่ยังไงวะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะฮะ ปลูกได้ไหม โอเคครับ ครับ โอเคค่ะ อือฮึ อ่ะ มี quest ไหมเว้ย ไปดู quest กันดีกว่า แล้ว quest มันอยู่ไหน พูดตามอะไรไม่รู้เรื่อง อ่ะ เรามาสร้างบ้านกันดีกว่า อะไรเนี่ย ปั๊บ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 เอา ตรงนี้แล้วเนาะ โอเค ได้อีกอันหนึ่งเว้ย นี่ลองเก็บของไว้ไหนวะ เก็บของไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ก็บอก ขอวางไว้มั่วๆก่อน โอเค เสร็จแล้ว ทำทะเดิม อ๋อไอ้เชี่ย เปิดไหนก่อนเนี่ย เดี๋ยว ป๊าบเขาให้ อ๋อ มันเป็นที่อบขนมปัง โอเค อ่าฮะ เปิดไม่ได้เนี่ย อ๋อ เราสร้างอยู่ <coughs> โอ้โห ไม่เข้าตัวไวเวอร์ ปลูกเข้าไป โอ้ย อีเช่ ขยับยากจังวะ อือฮึ ได้แล้วโอ้ข้าวเสร็จแล้ว เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าโอ้เกี่ยวข้าว อือฮึได้แล้ว ฟังขึ้นมานี่คืออะไร โอ้อาหาร อาหาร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  ชอบชอบ อ๋อเดี๋ยว เราต้องรอเขาโพสต์เต็ม นี่คืออะไร มันบอกว่าเร่งให้ขนมปังเสร็จอ๋อโอเค มันเป็น quest เราก็ต้องทำอะ ไม่อยากจะเสียตังค์เลย มันบอกว่า ปั๊บลากลงมา ลากสิลูก ปั๊บเอาให้โอเคเสร็จแล้ว ต่อไป แป๊บนึงครับผม จัดเนื้อที่ให้ดูดีสวยงาม โอเค อะไรเอ่ยมันบอกว่าแตะ ปลูกข้าวปลูกข้าว ใครมาเธอใครวะ เรามีแขกอีกคนเธอมาทำอะไร
สวัสดี กลิ่นขนมปังหอมไปทั่วเลย คุณมีขนมปังขายไหม ฉันชื่อวิกตอเรีย
นะฮะขายของไปครับ โอ้โห level up ไม่ใช่ขายของ เอ๊ะเอ๊ะ อะไรวะ มึงอย่าบอกนะว่าตัวกู ไอ้เชี่ยนี่เป็นใครวะ มันคืออะไร ปืน รถเข็นส่งของมาถึงแล้วเตรียมรับออเดอร์มากมาย ออเดอร์ โครงรายการ อะไรวะ สั่งซื้อที่คุณได้เงินและคะแนนประสบการณ์ อ่ะฮะ ไม่อะไรไม่ใช่เราเป็นแคสแป๊บหนึ่ง อะไรอะ ออเดอร์ก็คือไข่อีก ขายไข่เหรอ ดีรถเข็นส่งออกกำลังเดินทางไป อือฮึแล้วไงต่อวะ นี่ละข้าวโพดนี่เกี่ยวได้ยัง เก็บข้าวโพดก่อนสิจ้า นี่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 อีกอันเดียวปั๊บเขาให้ ครับป้าแกมาทำอะไรเนี่ย สวัสดีจ้าหลาน กำลังมองหาที่ซื้อของอ๋อป้าบอกมาซื้อข้าว ขายให้ป้าเข้าไป โอ้โหทำไมต้องเข้ามาเลนซ้ายแล้วออกเลนขวาทำไมเข้าออกเลนเดียวกันวะ เอ้าสุกแล้วเราปลูกข้าวโพดกัน เราจะเอาไปทำ รถมาแม่งมาบ่อยเว้ย มันมาเอาอะไรมาเอาไข่ โอเค อือฮึ อะไรวะ แล้วนี่มันต้องใช้อะไร ใช้ไข่ไก่อะ อะไรอะ ข้าวอะไรวะงงวะ แป๊บหนึ่ง เก็บอะไรยังไงยังอีกเลย อ้าวไม่แดกแล้วเหรอ อ๋อรอเวลา แล้วเก็บข้าวรอเนาะ โห เอาเชี่ย นี่เว็บเด้งขึ้นมา เอาต่อกันเรามาเก็บเกี่ยวข้าวกันดีกว่า อือฮึ อ้าว อะไรมีระเบิดด้วย เดี๋ยวเข้าลงผมปลูกข้าวแป๊บหนึ่ง ทำอะไรวะ อือฮึ เราต้องการเครื่องมือเพื่อเคลียร์ดินบางส่วน นะฮะ แต่ที่แถบเพื่อน แล้ว นี่หรือ อือฮึ เราจะไปหาโทมัสกัน ยินดีต้อนรับ โปรดแวะชมเอาไม่ใช่ละ โปรดแวะชมร้านของผม มีใครบ้าง อือฮึ เอาอะไรเนี่ย แค่นี้แหละลุง จะทำอะไรวะ เอาแม่งซื้อได้หมดเว้ย ขวานตัดไม้ เอ้ยเอาขี้ไก่อ๋ออาหารไก่ เลื่อยถั่วไม่ซื้อหมดเลย นี่ด้วย อะไรวะ อือฮึ แล้วไงต่อ ขายไม่สามารถเยี่ยมชมเพื่อนได้ตลอดเวลา โอเคครับ โอ้โห ไม่เก็บได้ไหมวะ เก็บของมัน ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไร นี่คือ นั่นไง กูว่าแล้ว ต้องมีอะไรให้กูเก็บ อือฮึ กลับบ้านดีกว่า ไม่ว่างขนาดนั้น โอ้ ดิเชือก โอเค เอารถมาอีกเนี่ย ขายให้มันไป เนี่ยเสือกรอเขาโคตรอีกสัตว์ เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ก่อน เดี๋ยวนะ ขอตัดต้นไม้ก่อน ไม่เลื่อย เลื่อย เอา ทำไมช้าจังวะ เอา เลื่อยกูหมดครับผม โอ้โห ไฟ เอา เอา ไอ้ฟัก เลเวล 7 ถึงจะได้ตลาด กูจะบ้าตาย ไก่แม่งก็ไม่กินข้าว ไอ้เหี้ยนี่มันทำอะไรนักหนาเนี่ย ปลูกข้าวไว้ก่อน อะไรอีกไหม โอ้โห ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ตัดได้ปะวะ ตัดได้ปะวะ เดี๋ยวนะ แล้วสรุปกูมีอะไรบ้างวะเนี่ย ไก่ได้อยู่หนึ่งตัว เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ เฮ้ย ปั๊บ ปั๊บก็ให้ โอเค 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 เอาเราได้เรื่อยแล้ว ตัดแม่งต้นนี้ทิ้งดีกว่า รถไม้มันก็มาบ่อยเหลือเกิน อยากกินข้าวแล้วลูก โอ้มีแต่ถั่ว มีถั่วไหม มีครับ กูบอกเลยว่ากูมีถั่วครับผม เก็บข้าวโพดปลูกข้าวโพด ไอ้รถมานี่มันก็ไม่ไปไหนสักที เฮียนไปใครวะ ผมนี่คืออะไร เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย นี่เรามีขวาน ขวานไม่ใช้ทำอะไรวะ ขวาน ก้อนหินนี่คือระเบิดทิ้งอย่างที่คิดไว้ เฮียเต็มเลย โอเคครับ เก็บข้าวก่อน เก็บข้าวก่อน นี่คือ อ๋อ ไซโล โอเค ทำขนมปังไว้แดก อือฮึ อ๋อ พอเข้าใจแล้ว ไอ้ได้เรื่อยอีกแล้ว เราเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ดีกว่า อ๋อ ไอ้ต้นนี้ ต้นนี้ใช้ขวานสับได้ เอา ขวานกูมีอันเดียวเนี่ย จ้า ได้แล้วเว้ย ครับผมคืออะไร ต้องการอ่างน้ำสำหรับวัว5ตัว เอามา ไม่ได้ เราจะเลี้ยงวัวไว้ตรงไหนดี ฮะ ที่ตรงนี้คล้ายๆคอไก่ เยี่ยม เราใส่เป็นบรรยาบรรยัง อาหารวัว ให้มันแดกเข้าไปเยอะๆ โอเค แล้ว ไก่ไม่ก็ไม่กินข้าว อือฮึ นี่คือ โรงรีดนม โรงรีดนม กูย้ายฟาร์มไก่ดีกว่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงย้ายฟาร์มไก่ไว้ตรงนี้ โอเคใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาโรงรีดมาไว้ตรงนี้ อุ้ยตายแล้วไม่ได้เว้ย จะรีดตรงไหนดีวะเนี่ย โรงรีดน้อยไว้ด้านหลังนะ ปั๊บปั๊บลงอีกนิดนึงเยี่ยม โอเค ครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อาจจะเล่นไม่สนุกเท่าไหร่ ก็อ่ะก่อนไป มีอะไรปลูกไหมวะ ข้าวโพดอ่ะปลูกไปหน่อยไหม ก็ผมแล้วก็ปลูกข้าวโพดไว้เอาไม่เกี่ยวกันนะ สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ